สวัสดีคนดูทุกท่าน ผมชื่อคิด ผมทำงานเป็นรปภ.กะดึกอยู่ในพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่ง โดยผมทำงานที่นี่มา3เดือนกว่าๆแล้วล่ะ ถึงมันจะมีเรื่องแปลกๆกับงานของผมบ้างก็เถอะ แต่จะทำไงได้ล่ะ ก็เงินมันดี ผมได้เงิน25ดอลลาร์ต่อชั่วโมงเลยล่ะนะ อ้อ แล้วเรื่องแปลกๆที่ผมบอกก็คือ มันมีกฎที่ผมจะต้องทำตาม มันเป็นกฎที่ถ้าคุณไม่เจอเองล่ะก็ คุณก็จะหลุดขำมันออกมาแน่นอน แต่มันก็เป็นกฎที่ทำให้ผมรอดมาใช้เงินของผมได้ล่ะ
คืนนี้ก็ฝากด้วยนะคิด
จะกลับแล้วเหรอครับ
ใช่ใช่วันนี้ขอกลับไวหน่อยยังไงก็ฝากด้วยเหมือนเดิมนะ
ได้เลยครับ
อย่าลืมอ่านกฎอีกครั้งด้วยล่ะ
ได้เลยครับ กฎของวันนี้เหมือนเดิมไหมครับ
กฎจะวันนี้น่าจะมีทั้งหมดประมาณ7ข้อเหมือนเดิมมั้งงั้นแค่นี้ก่อนนะอย่าลืมมาก่อนเวลาสัก15 นาทีละ
ครับผม
กฎข้อที่ 1 เวลาเข้ากะของคุณ 3 ทุ่มถึงเวลาตี 4 แต่ขอให้คุณมาก่อนเวลา 15 นาทีเพื่อเตรียมอุปกรณ์ใส่กระเป๋าของคุณ กฎข้อที่ 2 เมื่อถึงเวลาเริ่มกะ ขอให้คุณไปที่ห้องมอนิเตอร์เพื่อตรวจสอบพื้นที่ต่างๆของพิพิธภัณฑ์ หากในจอมอนิเตอร์ของพื้นที่ดับไป ขอให้คุณรีบไปตรวจสอบ หากคุณไปแล้วพบกับพนักงานทำความสะอาด ขอให้คุณรีบหยิบปืนในกระเป๋าของคุณออกมา แล้วยิงเขาซะ จนกว่าเขาจะแน่นิ่งไป เพราะเราไม่เคยจ้างพนักงานทำความสะอาดกะดึก และคุณไม่ต้องกังวล ถ้าคุณได้เจอมัน คุณจะรู้ได้เลยว่ามันไม่ใช่มนุษย์ กฎข้อที่ 3 เมื่อคุณจัดการกับมันแล้ว ขอให้คุณไปสับคัทเอาท์เพื่อเปิดไฟ อ๋อ ส่วนศพของมันคุณไม่ต้องสนใจ เมื่อเวลาผ่านไป ศพก็จะหายไป เมื่อไฟติดแล้ว ขอให้คุณกลับไปที่ห้องมอนิเตอร์ กฎข้อที่ 4 เมื่อเวลา 5 ทุ่ม ขอให้คุณไปที่แผนกต้อนรับ เพื่อรับลูกค้า VIP ของเรา พวกเขาจะมากัน2 คน เป็นชายสูงวัยที่แต่งตัวเรียบหรู และหญิงวัยกลางคนที่ใส่ชุดกระโปรงสีขาวที่มีผ้าสีดำปิดบังใบหน้าอยู่ เมื่อเขามาถึง เขาจะยื่นตั๋วให้คุณ ขอให้คุณรับไว้และปล่อยพวกเขาเดินชมพิพิธภัณฑ์ได้ตามสบาย เมื่อพวกเขาอยู่ในพิพิธภัณฑ์ จะไม่มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น เพราะทุกสิ่งในพิพิธภัณฑ์ล้วนกลัวพวกเขา และเวลาหลังจากที่พวกเขาเดินจากคุณไป คือเวลาพักของคุณจนถึงเวลาเที่ยงคืน เพราะพวกเขาจะออกจากพิพิธภัณฑ์ไป กฎข้อที่ 4.1 ถ้าวันนั้นคุณไปที่แผนกต้อนรับและไม่พบกับพวกเขา ขอให้คุณกลับมาที่ห้องมอนิเตอร์และทำงานของคุณต่อ กฎข้อที่ 5 เมื่อพวกเขาทั้งสองไปแล้ว ขอให้คุณไปที่โซนหุ่นขี้ผึ้ง ขอให้คุณมองดูว่ามีหุ่นตัวไหนหายไป ถ้าไม่มีก็ให้คุณกลับไปที่ห้องมอนิเตอร์เหมือนเดิม แต่ถ้ามีหุ่นหายไป ขอให้คุณไปที่โซนใดก็ได้ที่มีคบไฟ และใช้ไฟแช็กในกระเป๋าจุดมันซะ แล้วค่อยเดินตามหาหุ่นที่หายไป คุณต้องลากมันกลับ โดยที่มือของคุณยังถือคบไฟอยู่ ไม่เช่นนั้น ทางเราคงต้องจ้างรปภ.คนใหม่ กฎข้อที่ 6 เมื่อคุณจัดการหุ่นขี้ผึ้งเสร็จ ขอให้คุณเอาคบไฟไปคืนที่เดิมซะก่อนเวลาตีสอง ไม่เช่นนั้น ตลอดเวลากะที่เหลือของคุณ คงได้เล่นวิ่งไล่จับกับเจ้าของคบไฟที่คุณไปเอามาแน่นอน และที่แน่นอนอีกอย่าง ถ้าคุณถูกจับได้ คุณคงได้กลายเป็นอาหารว่างของมันแน่ๆ กฎข้อที่ 7 เมื่อเวลาหมดกะของคุณ จะมีรปภ.อีกคนมารับช่วงต่อ จงถามชื่อเขา ถ้าเขานิ่งเงียบ ขอให้คุณจงวิ่งไปที่แผนกต้อนรับ และเข้าไปหลบในตู้ด้านข้างเคาน์เตอร์ แล้วรอจนกว่าเช้า คุณค่อยออกมา แต่ถ้าเขาตอบคุณโดยที่ไม่ใช้ชื่อริก ขอคุณจงใช้ปืนของคุณยิงเขาซะ มันคือพวกเดียวกับพนักงานทำความสะอาดตัวปลอมที่จะมาจัดการคุณ และรออีกสักแป๊บ ริกก็น่าจะมาแล้ว
นี่คือกฎทั้งหมดที่ผมเจอมา โดยกฎที่เจอบ่อยที่สุดคือกฎข้อที่2 พวกมันมา 2-3 รอบ ต่อกะของผม ส่วนกฎที่อันตรายที่สุดคงไม่ต้องบอกหรอกว่าคือกฎข้อที่5 แต่จะทำไงได้ล่ะ ก็เงินมันเยอะนี่นา <laughs> แล้วถ้าเป็นคุณล่ะ คุณจะทำงานที่นี่ไหมล่ะครับ วันนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นสินะ ใกล้จะเลิกงานแล้วด้วย เหลือแค่กฎข้อที่5 ถ้าเราผ่านอันนี้ไปคงจบไปอีกคืน และรับเงินแบบสบายๆ ไหนดูสิ มีหุ่นตัวไหนหายไปไหมนะ ไม่มีสินะ เอ๊ะ ตรงนี้มันหายไปไหนเนี่ย หุ่นอยู่ไหน ตัวไหนที่หายไปนะ มันอยู่ไหนเนี่ย เอ้ย เจอแล้ว ต้องเอามันไปไว้ที่เดิม ต้องเอาคบเพลิงไปเก็บด้วย ไม่งั้นตลอดเวลากะที่เหลือ คงได้วิ่งเล่นไล่จับกับเจ้าของคบเพลิงไฟนี่เหมือน3คืนก่อนแน่เลย เฮ้ยหมดเวลาทำงานละ รอรปภคนต่อไปมาทำต่อ เมื่อไหร่จะมานะ มาแล้ว จะได้กลับบ้านไปนอนต่อสักทีเฮ้ยคุณชื่ออะไรครับ เออไม่ใช่ละ หวังว่าเราจะรอดได้นะ ไม่เคยเจอรปภที่ไม่ตอบด้วยสิ เขายืนมองผมแบบนั้นอยู่นานจนถึงเช้า ผมคิดว่ายืนมองอยู่2 ชั่วโมงได้ พอพระอาทิตย์ขึ้น ส่องเข้ามาในห้องรปภคนนั้นก็ค่อยๆจางหายไป คืนนี้ผมก็ผ่านมันไปได้ด้วยดี ผมยังมีชีวิต ผมยังรอด ทุกคนคงสงสัยว่าทำไมผมถึงยังทนทำงานแบบนี้ ถ้าเป็นคุณ คุณคงไม่ทำแล้ว แต่อย่าลืมสิว่า รายได้มันมากขนาดไหน ถึงมันจะเสี่ยงตายมากไปหน่อยก็เถอะ แต่ไม่ว่างานไหนมันก็เสี่ยงตายทั้งนั้นแหละนะ
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ progress 89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะ อ๋อ อันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง 899 บาทต่อเดือน ความเร็ว 200 ต่อ 200 เมก เล่นเกม เล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลย งานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ www.truesuperfibergamerpropack.com อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ